จู่ๆก็ไม่รู้สติความจำไม่เคยกลับมาอีกเลยนอนคอยความตายอยู่อย่างเนี้ย มีไหมคะที่ จะทำให้เราเกิดความมั่นใจได้ว่าไปให้ธรรมะพวกนี้เขารู้หรือว่าพวกนี้ถือว่าเป็นคนมีกรรมมากแล้วไม่ต้องไปพูดอะไรให้เขาฟังเลยเขาก็คงจะไม่ได้ยินไม่รู้ไม่มีโอกาสแล้ว
ก็คือเราอย่าประเมินเอง
ค่ะ
อย่าประเมินเอง ว่าเขาไม่รู้ การประเมินบุคคลก็ต้องประเมินว่าเขารู้ไว้ก่อน เพราะถ้าเกิดเขารู้จะทำยังไงเขาจะเสียโอกาสนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราประเมินว่าเขารู้นะแล้วเราก็ให้ธรรมะไปนะ
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเราเหนื่อยไม่เป็นไรเพราะเรายังมีแรงอยู่ นะ แต่ถ้าเขารู้ได้นะก็จะไม่เสียโอกาสกับเขาในการที่จะได้บรรลุธรรมก่อนสิ้นชีวิต
ค่ะ ก็เท่ากับว่าต้องคิดไว้ก่อนว่าเขาเป็นผู้อยู่ในความเสี่ยงว่าจะไปไหน
ใช่
เราก็ต้องคิดว่าเขามีความรู้มีความสามารถที่จะรับรู้ได้
ใช่ใช่
ให้คิดในแง่นี้ นะคะก็จะทำให้ อย่างน้อยเราก็สบายใจว่าได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด